เปิดไอจอนี่ยังให้เขาได้กลิ่นก่อนว่าวันนี้จะสอนอะไรบ้างนี่คุณดูวันนี้เอาฉบับย่อสุดๆมาให้เลยวันนี้แบบว่าวันศุกร์ตอนกลางคืนว่างมาก
อ๋อ
ว่างมากเนี่ยแบบว่าเออ
พรุ่งนี้ตื่นสายมาเติมอะไรให้สมองดีกว่า
ใช่ ใช่แล้วก็มีมีอะไรมีมันมันมันนี่เดี๋ยวดูด้วยดูคุณดูนะเอาแบบเจ๋งๆมาให้เลยนี่
โอ้โห
definition แปลว่านิยามนิยามอะไรนี่ creation process วิธีการสร้างทั้งหลายแหล่นี่การสร้างจริงๆมันง่ายมากคนส่วนใหญ่ชอบทำพลาดดูซิมีอะไรกันเยอะแยะอุ้ยมีรูปอะไรเนี่ยรูปลมหมุน
พายุหรือเปล่าคะ
พายุหมุนมันคืออะไรมันคืออะไรเดี๋ยววันนี้จะเอาเอาเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยมาสอนให้หมดเลยว่าจริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดเนี่ยถ้าคุณเข้าใจเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณไม่เนรมิตอะไรก็ได้กับชีวิตเออเหมือนขี่พรมโอเคคุณรู้เปล่าทีมงานมาตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนรวมผมเป็นหกใช่ไหม แล้วก็เตรียมกันโอ้โหนานมากสามชั่วโมงกว่าจะคุณจะได้
ครึ่งวัน เตรียมกันครึ่งวัน
รู้สึกเหมือนรู้สึกเหมือนครึ่งวันรู้
<laughs> ใช่ ตั้งแต่สี่โมงเย็น
รู้สึกรู้โอ้โหต้องขอบคุณทีมงานมากเลยนะครับทีมงานทีมงานออกมาหน้ากล้องหน่อยเร็วทีมงานทีมงานสวยๆมาหน้ากล้องหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นี่ตีน่านี่เชอรี่
สวัสดีค่ะ
นะครับสวยๆทั้งนั้นเลย
เอาอีกหนึ่งค่ะมา
นี่ นี่ นี่
โอ้
เจนนี่โอเคนี่แล้วมีใครซาร่าไม่ทำไม่เห็นในกล้องโอเค
มีคนนึงอาจจะไม่ได้พูดชื่ออะค่ะ
ใคร
หนูเอง
พูดแล้วพูดแล้ว
โค้ชใหม่ค่ะ
โค้ชใหม่ครับ โอเคขอบคุณมากนี่คือทีมงานของเรานะครับต้องขอบคุณทีมงานประเด็นคือรู้ไหมคุณคุณรู้ไหมว่าคุณเกิดมาทุกคนเป็นซูเปอร์แมนเป็น superwoman ทุกคนไม่มีแล้ววันนี้จะเอาวิชาซูเปอร์แมนมาสอนโอเคไหมวิชายอดมนุษย์มาสอนดีไหมดีต้องแชร์เลยนะครับทุกคน เอาละเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ออกก่อนนี่ออกก่อน เพราะเดี๋ยวเขาไม่เดี๋ยวพี่เขาจะนึกว่าพี่ตัวเตี้ย เออเอาออกก่อนวิชาผู้วิเศษคืออะไรวิชาผู้วิเศษคือ จริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนเนี่ยเกิดมานี่ไม่ว่าคุณปรารถนาประสงค์อยากได้อะไรนะ คุณต้องเข้าใจคำนี้ ว่า จักรวาลตอบรับทันที คุณ power คุณขนาดนั้น power คุณขนาดนั้นคืออำนาจคุณขนาดนั้นคือ ไม่เมื่อไหร่ที่คุณปรารถนาอะไรต้องการอะไร จักรวาลตอบรับ say yes ทันที แต่หน้าที่ของคุณคือ allow allow คือ อนุญาตให้มันเกิด โอ้โห ใครเคยสอนแบบนี้บ้างอนุญาตนะเว้ยหน้าที่คุณเคยอนุหน้าที่คุณคืออนุญาต หน้าที่คุณ ไม่ใช่ ไม่ใช่การที่ว่า โอ้ขอเธอขอจะได้หรือเปล่าเอาไปเสี่ยงโชคเอาวันนี้วันนี้ทำบุญพอเอ่อทำบุญพอหรือเปล่าชาตินี้ทำบุญพอหรือเปล่าใส่ทำบุญมาชาติที่แล้วทำบุญมาไม่พอชาตินี้เลยความปรารถนาไม่เป็นจริงอะไรอะไร ไร้สาระไม่จริง คุณทุกอย่างที่คุณคุณมีอำนาจขนาดนี้คือคุณเกิดมาแล้วคือเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งมาเกิดเป็นพระเจ้าเวอร์ชันหนึ่งอ่ะเป็นเวอร์ชันแบบในแบบใดแบบหนึ่งแบบของคุณอ่ะ แล้วคุณอยากได้อะไรมันเกิดขึ้นมาทันทีในโลกของวิญญาณ แล้วเรื่องนี้ผมอ่านวิทยาศาสตร์นะควอนตัมฟิสิกส์จะเป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าที่สุด เป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าที่สุดที่สุดแขนงหนึ่ง ของฟิสิกส์นะ แล้วแล้วเรื่องนี้ confirm ใน ในโดยดรโจดิสเพนซาก็สอนเรื่องนี้นะเขาแบบอะไรก็ตามที่คุณคิดมันเกิดขึ้นมาแล้วในโลกของวิญญาณมันเตรียมพร้อมที่จะส่งมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ละ แต่คนเดียวที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้คือคุณเองคือคุณต้องอนุญาต แหมฟังคำนี้แล้วมันรู้สึกรู้สึกดีนะ เหมือนเราเป็นจักรพรรดิโอ้ฉันอนุญาต บัณฑิตให้ดูหน้าเด็กหน่อยยี่สิบห้าแล้วกันนะ ผมบอกว่าโอเคผมอยากได้หน้าเด็กผมไม่เคยแบบ คุณครับขอหน้าเด็กหน่อย ท่านขอหน้าเด็กไปกราบไหว้ที่โน่นที่นี่ไม่ต้องบัณฑิตบอก ผม สั่งการผมหน้าเด็ก ยี่สิบห้าปีเหมือนยี่สิบห้าไม่ต้องมีศัลยกรรมธรรมชาติล้วนๆแล้วมันก็เกิดขึ้น อย่างชิวๆง่ายๆสบายๆ พอผมอนุญาตให้มันเกิด คุณดูเด็กห้าสิบแล้วอ่ะ ห้าสิบแล้วหน้าเหมือนยี่สิบห้าอายุหน้ายี่สิบห้าอายุบัตรห้าสิบอายุหน้ายี่สิบห้า <laughs> ชอบไหม อ่านี่ นี่นี่เต็มเนื้อหากันวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย
สบายค่ะอาจารย์ไม่วุ่นค่ะ
creation process กระบวนการสร้างคุณนะมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อสร้าง เพราะถ้าคุณไม่สร้างคุณจะเบื่อกับชีวิตนี่มันคือหน้า one truth one law ผมจะสอนได้ไหมจำจำได้ไหมหนึ่งความจริงหนึ่งข้อกฎหนึ่งข้อความจริงหนึ่งข้อคือคุณเป็นพระเจ้า คุณเป็นพระเจ้าหนึ่งเวอร์ชันที่มาเกิดแล้วก็กฎก็คืออะไรคุณเกิดมาเพื่อสร้าง คุณมาอยู่ที่เนี่ยเพื่อสร้าง คุณมาอวตารมาจุติที่โลกเนี่ย เพื่อสร้าง เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างกัน the creation process กระบวนการสร้างมีอะไรบ้างมีแค่สามขั้นตอนโถ ask ask ไม่ใช่ขอนะเว้ยไม่ใช่ขอแบบขอ พระเจ้าบ้าอะไรขอแบบนั้น ไปคุกเข่าอะไรไม่ใช่คุกเข่ากับสิ่งจับต้องสิ่งต้นไม้ศาลพระภูมิอะไรไม่ใช่ คุณเป็นพระเจ้าคุณสั่งการเลยบอก I want this ฉันต้องการ this ฉันต้องการ this ฉันต้องการสิ่งนี้ฉันต้องการสิ่งนี้ แล้วแล้ว เดี๋ยวผมจะเอ่อจะจะอธิบายรายละเอียดแต่มันง่ายกว่าที่คุณคิดแต่สิ่งที่คุณต้องต้องปลดก็คือว่าคุณต้องอนุญาตให้มันเกิดแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องปลดล็อกความเชื่อของคุณเองความเชื่อต่างๆมันเป็นเอ่อเป็นสิ่งที่ทำให้มันมันมันไม่เกิดนั่นแหละโอเคไหม อ่ะ ถ้างั้นก็นี่ดูดูนะอุตส่าห์อุตส่าห์ทำเขามีกราฟอะไรมาด้วย รู้สวยไหม ทำกราฟซะสวยเลยเว้ยทำเอ่อนี่ต้องเครดิตคนทำทำหน่อยนะเขาชื่อว่าคุณ เรนิสอีคัสนะครับเรนิสอีคัส อันนี้ก็มาจาก ที่เอ่อมาจากเอ่อหลักคำสอนของอับราฮัมฮิกส์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ Vortex of Creation อันนี้อาจจะลึกไปนิดนึง เดี๋ยวจะไปสอนในคอร์ส Vortex ถ้าคุณเข้าใจเรื่อง Vortex เนี่ยคุณจะรู้เลยว่า โอ้โห แม่ง เรานี่ทรงพลังจริงๆ แล้วมันไม่มีอำนาจอะไรที่แม่งเป็นโชคชะตา เป็นอะไรที่มันจับต้องไม่ได้ ทุกอย่างมีเหตุและผล ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ และทุกอย่างมาจากตัวเรา ถ้าคุณใช้พลังอำนาจเป็น คุณเหมือนซูเปอร์แมน เอาฟังซูเปอร์แมนฟังต่อ อืมอืมอืม โอเค คุณเชื่อไหมว่าคุณเป็นผู้พิเศษ คุณเชื่ออะไร
ชอบอ่ะ
ชอบอะไร
มีเหมือนแบบกดพักกดซาวแล้วก็พูดต่อ
<laughs> เนาะก็เหมือนมันยังดีกว่ากระดิ่งอ่ะกระดิ่ง มันมันเหมือนไม่รู้ว่าไม่ค่อยชอบเสียงมันเสียงมันบาดหูนักดนตรีอ่ะผมเป็นนักดนตรีอ่ะ conductor ไม่ชอบเสียงอะไรที่มันเพราะๆกระดิ่งคุณรู้เปล่ากระดิ่ง conductor นะ กระดิ่งเขายังมีศาสตร์เลยเวลาสี่ศาสตร์คนแม่งเรียนกันสี่ปีอ่ะเรียนกันสี่ปีวิธีการตีกระดิ่งวิธีการ คนเรียนกันสี่ปีอ่ะสำหรับคนในออเคสตราของผมอ่ะเขาต้องตีกระดิ่งให้มันเพราะผมจะหูผมจะแบบ จะชินกับความเพราะอ่ะเวลาเจออะไรอย่างงี้มันแสบหูไว้ไม่เอามันเหมือนกับอยู่ในตลาดไม่เอาไม่อยากฟังโอเค <laughs> จริงๆคุณต้องฟังเสียงอะไรเพราะๆเนี่ย แบบนี้ โอเคอ่ะไปแชร์กันซะ ทำไมทำไมยอดคนดูไม่ขึ้นเลยวะ ยอดคนดูต้องขึ้นเดี๋ยวนี้จงขึ้นเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค
เจ็ดร้อยสิบหกแชร์
เจ็ดร้อยสิบหกแชร์ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากแล้วก็ทักทายทางแฟนเพจทาง ไอ จี ด้วยนะครับ ไอ จี แล้วก็ TikTok มากันใหญ่เลยขออ่านคอมเมนต์นิดนึง โอ้โอ้แล้วแล้วแล้วเขียนกันใหญ่เลยแล้วแล้วแล้วสวัสดีขอบคุณมาก ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ
ไลน์ โอ เอ ด้วยค่ะ
ไลน์ โอ เอ ใช่ ไลน์ โอ เอ และ YouTube YouTube ด้วยเปล่า
YouTube ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยวันนี้ไลฟ์ห้าช่องทางพร้อมกันทั่วโลกนะครับ ขอบคุณมากแล้วก็มีช่างกล้องสวยๆยืนยิ้มอยู่ตรงนี้นะมันมีมันมีกำลังใจนะเนี่ยมันมีกำลังใจ
หนูต้องยืนตรงนี้อีกหนึ่งชั่วโมง
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายถ่ายรูป <laughs> นี่เขาใส่ชุดดีมากเลยสีแดงได้มาขายของให้พี่หน่อย
ไม่มีใครเห็นแล้วอาจารย์
แล้ว
โคตรจริง
<laughs> โอเคอ่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะในระหว่างที่ทุกคนแชร์กันนะ จะ จะจะเอ่อ intro intro ว่า ในโลกนี้เนี่ย มีกฎอันนึงชื่อ ก็อย่างที่ผมบอก มีกฎ ว่าคือ one truth ก็คือว่ามันมีมีมีความจริงอันเดียวก็คือคุณเป็นพระเจ้า แต่ว่า แน่นอนมันมีความจริงอันอื่นด้วยมีความสัจจริงแต่มันมันทุกอย่างมันเสริมอันนี้ไง มันเสริมก็คือว่าคุณคือพระเจ้าและเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเลย เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันมันมันเราทุกคน เอ่อเกิดมาจากพลังงานที่สร้างโลกทีนี้ขึ้นมาสร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ leverage นะครับ leverage ก็คือการอะไร ใช้พลังทวีคุณเคยเห็นคานงัดไหม คานงัดเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่นี่นี่เตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วยนี่ นี่นี่นี่ เห็นคานงัดอันนี้ไหม ถ้าคุณใช้รู้จักใช้คานงัดใช้พลังทวีทำไมเสื้อนี่มัน ดัดนิดหน่อย แปลกๆนิดหน่อยเอาเข้ามานี่ บังนิดหน่อยโอเค ไม่สบายใจเลยโอเค ทุกคน อ่าถ้าคุณรู้จักใช้ใช้พลังของโลกนี้พลังของจักรวาลพลังจักรวาลคืออะไรก็คือ กฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติที่คุณเอาไปใช้ อ่ะ เปรียบเทียบ เหมือนกับคุณเปิดสวิตช์ เวลาคุณอยากใช้ไฟสมัยนี้ใช้ไฟฟ้าสมัยนี้ คุณต้องไปนั่ง ต่อสายจะใช้ไฟทีแม่งต้องไปนั่งต่อสายแล้วก็ต้องไปนั่งเดินสายไฟอะไรกันหมดปะ ไม่ต้อง จะต้องไปนั่งแบบอะไรล่อฟ้าสายล่อฟ้ามาจากมาจากเมฆมาเหมือนตอนบันเจเบนจามินแฟรงคลินน่ะ นึกออกปะที่ไฟไฟตอนเขาค้นพบไฟฟ้าตอนค้นพบเอ่อ electricity เขาก็ไปเอาใช้อะไรว่าวที่มันขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดึงสาย เราทุกครั้งจะต้องใช้ไฟฟ้าจะต้องทำแบบนั้นไม่ต้อง ไฟฟ้าแม่งพลังงานแม่งเต็มไปหมดเลยพลังงานไฟฟ้าเรามีหน้าที่เปิดสวิตช์อย่างเดียววันนี้ผมสอนคุณเปิดสวิตช์ ดีไหม ดีไหมเอาเอาแค่เปิดสวิตช์เอาแค่แบบง่ายๆไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆหน้าที่ของจริงๆคนส่วนใหญ่อะ ชอบทำทำอะไรเยอะๆเกินไปจริงๆอะเพราะว่าเขาไปเข้าใจผิด มนุษย์ส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าตัวเองต้องทำเยอะเกินไปเพราะว่าพอเขาเกิดมาเป็นอะไรที่ไม่ จับต้องได้มนุษย์ร่างกายของเราจับต้องได้จริงๆเราทุกคนเป็นวิญญาณหมด เข้าใจเรื่องนี้ป่าววะ มีใครคนนี้ทุกคนเชื่อป่ะเรื่องนี้ว่าเราเป็นวิญญาณที่มาเกิดใช้ร่างมนุษย์ชั่วคราว มีนะมีรู้จักทิชัตนันป่ะทิชัตนันเอ่อพระ ชาวเวียดนาม พระชาวเวียดนามดังมากเลย เขาบอก I am not my body I am not my body ฉันไม่ใช่ร่างกายของฉัน ฉันเป็น more than my body ฉันมาเป็นมากกว่าเจ้าร่างกายของฉันฉันไม่ใช่ร่างกายของฉันฉันน่ะใช้ร่างกายของฉัน คุณก็เหมือนกันคุณมีเป็น power เป็นวิญญาณที่แม่งทรงพลังสุดๆเลยคุณจะใช้ร่างกายของคุณยังไงก็ได้จะแบบจะแบบว่าเออสั่งการร่างกายของเราเป็นแบบไหนก็ได้จะจินตนาจินตภาพจินตนาการว่าร่างกายของเราเป็นแบบไหนความยิ่งใหญ่ของเราเป็นแบบไหนฉันจะอยากจะประสบอะไรในชีวิต จำไว้เลยในในโลกนี้ไม่มีอะไรที่คุณ เป็นไม่ได้มีไม่ได้และทำไม่ได้ ในโลกนี้ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่คุณเป็นไม่ได้ มีไม่ได้ และทำไม่ได้ ข้อนี้เป็นความสัตย์จริง เป็น truth เป็นสัจธรรม เพียงแค่คุณต้อง allow ต้องอนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนี้ เดี๋ยวให้ดูนี่ step คร่าวๆ ดูวันนี้มีอะไรมาเจ๋งๆมาเยอะ step คร่าวๆสาม step มีแค่ คุณเห็นไอ้รูปสามเหลี่ยมนี้ไหมหนึ่งสองสามเนี่ย บนจอเนี่ย รูปสองสามหนึ่งสองสามใช่ไหมมีแค่สามสามสามขั้นตอนเอง ขั้นตอนแรกบอก ask นะ ask ไม่ได้แปลว่าขอนะครับ beg แปลว่าขอ beg b e g แบบ beggar beggar you know beggar ก็คือขอทาน คุณไม่ใช่ขอทาน คุณไม่ต้องไปขอใคร ผมกล้า confirm เรื่องนี้กับพวกคุณเลยนะ ผมกล้า confirm ผมกล้าคุณแค่เหมือนกับว่าคล้ายๆ ถ้าชาวอะไรอะเวลาชาวสวนอะเหมือนคุณกฎแห่งจักรวาลอันนึง ผมเปรียบเทียบ กฎจักรวาลอันนึงก็คือกฎ law of gestation ใช่ไหมกฎ law ของการเติบโตด้วยอะไรอะบ่มเพาะเพาะปลูกยกตัวอย่าง เวลาคุณไปเอามนุษย์เอาเอาเอาเมล็ดไปปลูกเนี่ย จากเมล็ดนิดเดียวเนี่ยทำไมมันกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มหาศาลได้ คุณไปเกี่ยวอะไรกับมันป่ะ เราแทบไม่เกี่ยว พลังงานจักรวาลทำทำหมด แล้วก็ต้นไม้ทั้งโลก ส่วนใหญ่เราก็แค่ปลูกเพาะเมล็ดมันเท่านั้นเอง แล้วมันก็โตของมันเอง มันพลังงานของโลกไปสร้างมันมา แล้วก็เหมือนเด็กเออเหมือนมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาก็เหมือนกัน มนุษย์ที่เกิดขึ้นมา มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ ถ้าคุณไม่เชื่อว่ามีพลังงานจักรวาลเนี่ย คุณต้องนำมานั่งคิดกับตัวเอง ทบทวนตัวเองนะนะว่ากูเคยนั่งคิดเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่า ถ้าใครมาเถียงว่าเรื่องนี้ไม่มีพลังงานจักรวาล คุณต้องคุณต้องมานั่งคิดว่าทำไมดาวเคราะห์ตั้งกี่ดวงหมุนรอบโลกมันไม่เคยชนกันทำไมมันไม่เคยชนกัน มันต้องมีกฎอะไรสักอย่าง ไอน์สไตน์บอกว่าพระเจ้าไม่เคยเล่นลูกเต๋ากับโลกนี้ พระเจ้าไม่เคยมาพูดง่ายๆคือเขามีทุกอย่างมีกฎเกณฑ์พระเจ้ายังทำตามกฎเกณฑ์นั้นเลย โลกนี้แม่งจะวุ่นวายแค่ไหน ถ้า พระเจ้าตั้งกฎมาเสร็จแล้วมาบอกว่า อืมเดี๋ยวกูมาตัดสินดีกว่าว่ามึงเนี่ยทำดีทำดีกับทำชั่วอยู่ไหนบัญชีเป็นไงว่าด้านซ้ายด้านขวาชั่วเลวเดี๋ยวกูมาตัดสินว่ามึงตกนรกอ๋อมันตัดสินว่ามึงจะได้สิ่งนี้ที่มึงขอหรือเปล่า ไม่มีนะจ๊ะ ทุกอย่างมีกฎมีเกณฑ์ ทุกอย่างมีกฎมีเกณฑ์ คุณทำตามกฎคุณได้ เพราะฉะนั้นข้อแรกคือ ask ask คือบอกไปเลย อยากได้อะไรไม่มีไม่มีข้อจำกัด you can have do be anything you want เป็นได้ทุกสิ่ง มีได้ทุกสิ่งทำได้ทุกสิ่ง คุณสามารถคุณมีอิสระ นั่นคือ nature ธรรมชาติของพระเจ้า โอเคไหมยากไหมเนี่ยยากไหมเนี่ยทุกคนนะคิดคิดไปก่อนเลยว่าต้องการอะไรในในหัวนะต้องการอะไรในหัวเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการให้ แล้วก็ ผมจะมีการบ้านให้ทุกคนแบบนี้การบ้านไปท
โอ้โหวันนี้มีการบ้าน
อุ้ย
ำมีการบ้านไปทำเหมือนสอนเป็นคอร์สเลยอ่ะ
ด้วย
โอ้ดีมากเลย
เหมือนสอน เหรอดีมากเลยเหรอดีใจทำไมดีใจจังเวลามีการบ้านอ่ะเฮ้ยมันคือไม่พวกนี้มันหน้าตาเป็นประกายเลยนะมีการบ้าน
เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์สอนเรื่องกฎแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบลึกอะค่ะอาจารย์แล้วเหมือนพอเราได้ทำการบ้านแล้วก็เหมือนได้กลับไปย้อนอีก
อ๋อ ใช่ใช่นี่ผมจะบอกมีอันนึงนะที่มันแบบไม่สนุกมากเลย ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย ว่าทุกความคิดของคุณ มันคือเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจ เมล็ดพันธุ์ที่กฎแห่งจักรวาลดูแลต่อ เวลาคุณปลูกเมล็ดลงไปปั้งในในดินเงี้ย คุณรู้ ว่าอีกสิบปีสมมุติว่าเรารู้ว่าต้นเนี้ยอีกสิบปีมันจะกลายเป็นต้นใหญ่ ใช่ไหมพันนี้ปลูกเมล็ดนี้เดี๋ยวอีกสิบปีเป็นต้นใหญ่อีกพันหนึ่งอีกห้าปีพันหนึ่งใส่เมล็ดอีกสิบห้าปี คราวนี้ถ้าเรารู้ว่า เฮ้ยแค่กูเพาะเมล็ดอะ แล้วก็แบบ อะไรอะดูแลมันนิดหน่อย สักวันมันก็เป็นของมันอะเราเรามันเป็นความเชื่อใจในกฎจักรวาลถูกปะ นั่นคือความเชื่อใจในกฎจักรวาล คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม จงเชื่อใจ จงเชื่อ มันเชื่ออะไรอ่ะแล้วมึงจะให้กูเชื่ออะไรคนก็งงคำนี้ไงเชื่อศาสนาเหรอหรือเชื่อเชื่อเอ่อบางคนก็ใช้กับแบบเอาผู้นำเชื่อต้องเชื่อผู้นำศาสนานะชื่อคนนี้นะผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวตีความหมายกันมั่วซั่วไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาแบบว่าไอ้ต้องชื่อคนนี้เชื่อคนนี้นะต้องเชื่อต้องมีความเชื่อนะคุณเข้าใจหรือเปล่าว่าเชื่อมันคือการเชื่อ กฎธรรมชาติ แล้วเวลาผม เวลาคุณแบบเวลาคุณเข้าใจว่าอ๋อกูแค่หว่านเมล็ดวันๆกูแค่หว่านเมล็ด คุณเคยสังเกตไหมว่าบางบางอย่างเนี่ย เราแค่เคยคิดนิดเดียว แล้วลืมมันไปละ แต่วันหนึ่งเสือกเป็นความจริงขึ้นมาเฉยเลย มีเป็นป่ะ
เป็น
นั่นแหละเพราะคุณไม่ได้ไปเพราะคุณ เพราะคุณอนุญาตมันคุณไม่ต่อต้าน การอนุญาตคือการ ไม่ต่อต้าน ใช่ใช่คือไม่ไม่ใช่ไม่สนใจ มันหมายความว่า ไม่ได้มาบล็อกข้างในบอกว่ากูจะได้เหรอวะ เวลาคุณพูดคำว่ากูจะได้จะได้เหรอวะ คือคุณไม่ได้อนุญาต เท่านั้นเอง